สวัสดีค่ะน้องๆก็เจอกับพี่อรวีอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาชวนน้องๆต้มผักกาดดองใส่กระเพาะหมูนะคะ ที่จากเมื่อวานที่พี่ไป ร้านเอเชียมานะคะ แล้วก็ไปได้กระเพาะหมูมาแพ็คหนึ่งแล้วก็ได้ผักกาดดองมานะคะ พี่ซื้อมาผักกาดดองมา3แพ็คเมื่อวานเพราะว่าในตู้เย็นพี่ก็ยังมีเหลือพี่ลืมเช็คว่ามีเท่าไหร่ก็เลยซื้อมาเผื่อขาดเผื่อเหลือเฉยๆค่ะก็ปกติแล้วผักกาดดองเนี่ยพี่ก็จะไม่ขาดตู้เลยนะคะ พี่ก็จะมีตลอดอย่างน้อยก็คือ2แพ็คก็จะ มีติดตู้ไว้ตลอด แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าพี่อรวีขั้นตอนของพี่เนี่ยทำอะไรทำยังไงนะคะ เพราะว่ากระเพาะหมูต้มผักกาดดองเนี่ยอร่อยมากเป็นเมนูที่ลูกๆพี่อรวีชอบมากเลยนะคะ พอทำแล้วพี่ก็อดคิดถึงลูกๆพี่ไม่ได้ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าพี่ทำยังไงขั้นตอนค่ะพี่อรวีก็จะต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ ต้มแล้วก็เหยาะเกลือใส่เข้าไปนะคะ เสร็จแล้วพอน้ำเดือดพี่อรวีก็จะใส่กระเพาะหมูลงไปต้มนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ ได้กลิ่นหอมของตะไคร้ใบมะกรูดเรียบร้อย พี่อรวีก็จะใส่ กระเพาะหมูนะคะ ที่พี่ล้างแล้วก็ล้างสะอาด แล้วก็หั่นเรียบร้อยนะคะ หรือน้องๆจะเอาลงต้มเลยทั้งชิ้นใหญ่ๆเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเวลาเขา หดตัวแล้วน้องๆค่อยเอามาหั่นก็ได้ค่ะ มันจะหั่นง่ายนะคะ แต่ว่าพอดีพี่อวีล้างแล้วก็ ก็เลยหั่นทีเดียวเลยค่ะ แล้วก็ เราจะต้มไม่นานนะคะ ต้มกระเพาะเนี่ยเราจะต้มให้เขาหดตัวแล้วก็ให้น้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็จะยกลงมาแล้วก็มาให้เขาสะเด็ดน้ำ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการ ต้มผักกาดค่ะ เดี๋ยวรอให้กระเพาะเดือดนะคะ แล้วเราก็จะมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะน้องๆคะ ง่ายๆนะคะ สูตรของพี่อรวีไม่มีอะไรมากมาย เราทำทานเองที่บ้าน เราต้องใช้สูตรง่ายๆค่ะ เราจะไม่มีอะไรทำให้เรายุ่งยากเลยนะคะ ในการทำอาหาร น้องๆที่ท่านไหนที่ไม่ชอบทำอาหาร แต่ว่าถ้าได้มาดูเมนู สูตรของพี่อรวีแล้วน้องๆอาจจะนึกอยากจะทำอาหารทานเองก็ได้นะคะ เพราะว่าพี่จะเป็นคนที่ทำอาหารไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากค่ะน้องๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หลังจากที่ น้ำเราต้มกระเพาะหมูเดือดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาพักเขาให้เย็นแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการต้มผักกาดดองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะน้องๆค่ะน้องๆนี่คือผักกาดดองเปรี้ยวนะคะ ที่พี่อรวีจะใช้ในการทำต้ม กระเพาะหมูผักกาดดองวันนี้นะคะ วันนี้พี่จะใส่ด้วยกัน3แพ็คนะคะ ก็น่าจะพอค่ะ เพราะว่าหม้อไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็พี่ซื้อกระเพาะมาก็น่าจะเป็นกระเพาะ2ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะในแพ็คนั้นนะคะ ก็คงจะพอสำหรับผักกาดดอง3แพ็คนี้ ก็วันนี้ทำอาหารก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าครัวอะไรก็ยังไม่เรียบร้อย แล้วก็ของก็ระเกะระกะเต็มไปหมดเลยค่ะน้องๆ แต่ว่าพี่อรวีก็อยากจะ ทำให้สำหรับน้องๆนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ต่างแดนนะคะ ที่อยากจะทาน ต้มกระเพาะหมูผักกาดดองสูตรง่ายๆนะคะ สไตล์พี่อรวีนะคะ ก็เดี๋ยวน้องๆก็ดูไปพร้อมกันนะคะ พี่ก็จะเอาผักกาดดองนี้ไปล้างน้ำก่อนนะคะ ล้างแล้วก็ บีบเขาให้สะเด็ดน้ำทิ้งให้เขาให้สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วพี่ก็จะเอาไปต้มน้ำทิ้งหนึ่งน้ำนะคะน้องค่ะ โอเค ตอนนี้กระเพาะหมูก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พอแค่นี้นะคะน้องๆต้มแป๊บเดียวค่ะ ต้มพอให้เขาเดือดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะยกไปเทน้ำทิ้งนะคะ เพราะว่าเราต้องต้มอีกทีหนึ่งพร้อมผักกาดดองนะคะ ค่ะน้องๆนี่ก็เป็นกระเพาะหมูนะคะ ที่เรากรองเอาน้ำต้มข่าตะไคร้ทิ้งไปแล้วนะคะ แล้วเราก็เอามาพักเอาเขาพักไว้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปต้มน้ำซุปสำหรับทำผักกาดดองนะคะ ในช่วงที่รอน้ำซุปเดือดเราก็จะล้างผักกาดดองนะคะ ล้างสัก1หรือ2น้ำนะคะน้องๆคะ เพราะว่าเขาเป็นของหมักดองนะคะ บางทีเขาอาจจะมีสารกันบูดหรืออะไรที่ผสมอยู่ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้แน่ใจว่าเขาสะอาดไม่ต้องกลัวว่าความเปรี้ยวจะหายไปนะคะน้องๆยังไงความเปรี้ยวก็ยังอยู่ในผักกาดดองเหมือนเดิมค่ะน้องๆแต่เราต้องล้างแล้วก็ทำความสะอาดผักกาดดองให้ดีนะคะ ก่อนที่เราจะไปต้มค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาดูอีกทีนึงตอนที่น้ำซุปเดือดนะคะ แล้วก็พร้อมปรุงค่ะ น้องๆคะนี่ก็เป็นผักกาดดองที่พี่ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หั่นชิ้นพอคำนะคะน้องแต่ถ้าน้องๆท่านไหนชอบชิ้นใหญ่ก็หั่นตามสบายเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็เราพร้อมที่จะ เอาใส่ หม้อแล้วนะคะ ตอนนี้พี่อรีก็ต้มน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำที่จะต้มตอนนี้คือเราต้องยังไม่ต้องใส่เกลือหรืออะไรทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่า ผักกาดดองเขาก็จะมีความเค็มความเปรี้ยวของเขาในตัวอยู่แล้วนะคะ เราก็ใส่ ผักกาดดองลงไปเลยค่ะน้องใส่เข้าไปเลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เทลงไปเลยค่ะน้อง เห็นไหมคะง่ายนิดเดียวค่ะ สูตรพี่อรวีไม่ต้องมีขั้นตอนเยอะแยะนะคะ เพราะเราทำทานเองค่ะ เราทำแบบง่ายๆค่ะน้อง นี่ค่ะ แล้วเราก็จะ ต้มให้ผักกาด ดองเดือดแล้วก็ต้มสักประมาณสัก15นาทีนะคะ ให้เขารู้สึกนิ่มๆสักแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยเอา กระเพาะหมูลงนะคะน้องแล้วช่วงที่รอน้ำเดือดตอนนี้เดี๋ยวพี่ก็จะไปแกะกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมเข้าไปสัก5-6กลีบค่ะโอเคค่ะน้องเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้น้ำผักกาดดองเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะน้องๆตอนนี้พี่อรีก็เตรียมนะคะ เตรียมกระเทียมค่ะ เดี๋ยวเราใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะน้องเพื่อ เราก็จะได้ทานกระเทียมเข้าไปด้วยนะคะ อร่อยมากนะคะสูตรนี้ และน้องๆก็ใส่กระเพาะหมูลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ คือกระเพาะหมูที่พี่ล้างแล้วก็เตรียมไว้เดี๋ยวพี่จะใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ง่ายไหมคะสูตรพี่มีอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เราทำทานเองนะคะ เราทำง่ายๆ เราอย่าให้การทำอาหารเป็นการยุ่งยากสำหรับเรานะคะน้องๆ เราต้องทำอะไรที่ง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็รวดเร็วค่ะ นี่ค่ะ วันนี้พี่อรวีก็ทำหม้อใหญ่เลยนะคะ ทานคนเดียวด้วยนะคะน้องๆ แต่ว่าทำทีก็ทำหม้อใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าพี่อรวีเป็นคนชอบทาน ก็ทานเล่นๆค่ะ ทำน้ำจิ้ม3รสนะคะ แล้วก็โรยผักชีใส่ แล้วก็ทาน ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็รอให้ เขาเดือดนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงเครื่องกันค่ะ สักพักหนึ่งค่ะน้องๆค่ะ ทีนี้พี่อรวีก็ใส่พริกไทยดำลงไปนะคะ เพื่อความหอมนะคะ น้องๆก็โขลกพริกไทยลาว แล้วพริกไทยดำใส่ลงไปได้เลยนะคะ ขอให้เขาเดือดสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราก็มาปรุงรสกันค่ะ นี่ค่ะน้องๆคะ ตอนนี้กระเพาะหมูเราก็ผักกาดดองต้มกระเพาะหมูก็ เริ่มเดือดแล้วนะคะน้องๆที่มีฟองแล้วก็ช้อนฟองออกได้เลยนะคะน้องๆคะ ช้อนฟองออกค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงเครื่องกันค่ะ นี้น้องๆไม่ต้องปรุงเครื่องอะไรมากนะคะ เพราะว่าผักกาดดองเขาจะมีรส เข้มข้นของเขาอยู่ในตัวผักกาดอยู่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ ผงปรุงรสค่ะ เป็นคนอร์หมูนะคะ จะเป็นผงหรือก้อนก็ได้นะคะน้องๆ พี่อรวีจะใส่ประมาณ2ช้อนนะคะ2ช้อนชานะคะน้องๆคะ2ช้อนชาพอแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะ ทำน้ำจิ้มนะคะ ทาน ลองว่าอร่อยเลยค่ะน้องไม่ต้องเติมอะไรอีกเลยนะคะ พี่อรวีจะไม่ใส่อะไรมากเลยนะคะ ในการต้มผักกาดดอง เพราะว่าเขาจะมีรสชาติที่เขาออกมาจากผักกาดอยู่แล้วนะคะ แต่น้องอย่าลืมนะคะว่าต้องล้างผักกาดให้สะอาดนะคะ แล้วก็ต้มน้ำทิ้ง1น้ำนะคะ ต้มน้ำทิ้ง1น้ำนี่คือไม่ต้องต้มนานนะคะ ต้มให้แค่มีสารอะไรที่อาจจะแปลกปลอมมาในผักกาดดองค่ะ เราจะได้ ทานได้อย่างปลอดภัยค่ะน้อง ตอนนี้ก็ผักกาดดองต้มกระเพาะหมูของพี่อรวีก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็รอต้มอีกไปสักระยะหนึ่งประมาณ 45 นาที เดี๋ยวเราก็พร้อมทานเลยค่ะน้องๆนี่ก็คือเป็นเมนูอาหารเย็นของพี่อรวีวันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะทำน้ำจิ้ม3รสทานกันกับ ต้มผักกาดดองค่ะ นี่เป็นเมนูโปรดเลยค่ะ ทำให้พี่อรวีนึกถึงลูกๆพี่ทันทีเลยค่ะ เพราะว่าเด็กๆจะชอบมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้ลูกๆทานนานมากแล้วค่ะ คิดถึงลูกๆจังเลยค่ะ โอเค วันนี้ก็พี่อรวีก็พอ จะพาทำเมนูต้มผักกาดดองกระเพาะหมู ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะน้องๆคะก็นี่ก็เป็นเมนูง่ายๆสำหรับเราที่อยู่ต่างแดนนะคะแม่บ้านต่างแดนค่ะ เป็นการทำอาหารที่ง่ายๆสไตล์พี่อรวีค่ะน้องๆไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากน้องๆลองไปทำทานกันนะคะ แล้วก็ถ้าท่านไหนที่อยู่สโปแคนนะคะ ถ้าอยากจะพบปะหรือพูดคุยกันกับพี่อรวีก็เชิญนะคะ พี่ยินดีต้อนรับน้องๆทุกท่านค่ะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะน้องๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ